อัปเดตล่าสุด iPhone 17 Air เครื่องบาง 5.5 มิลลิเมตรไม่มีช่องใส่ซิม แบตเตอรี่ซิลิคอนใช้งานได้ยาวขึ้น คลิปนี้ Presented by ร้าน AOB Mobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็มีรายงานข่าวบน Naver นะผม เขาได้อ้างอิงแหล่งข่าวภายใน Supply Chain ของ Apple นะผม ระบุเกี่ยวกับข้อมูลของ iPhone 17 Air นะผม โดยอย่างแรกเลยนะ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีความหนาเพียง 5.5 มิลลิเมตรนะผม ซึ่งเรียกได้ว่าบางอย่างไม่น่าเชื่อนะผม และสมกับที่ Apple ใช้คำว่า Air นะครับผม และมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุขนาด 2,900 มิลลิแอมป์นะผม ซึ่งมากขึ้นจากตอนแรกนะ ซึ่งตอนแรกสื่อคาดการณ์กันว่าความจุจะอยู่ที่ 2,800 มิลลิแอมป์นะผม และก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะผม ซึ่งในครั้งนี้นะ Apple จะใช้แบตเตอรี่ซิลิคอนนะผมที่มีความหนาแน่นสูงนะผมให้กับ iPhone 17 Air นะ จะมีผลทำให้มีอายุการใช้งานยาวนานแล้วก็ทนทานขึ้นด้วยนะผม เป็นเทคโนโลยีใหม่นะผมครั้งแรกกับ iPhone 17 Air นะ และพูดถึงน้ำหนักนะ iPhone 17 Air เนี่ยคาดการณ์กันว่าจะมีน้ำหนักเพียง 145 กรัมนะผม และแน่นอนทำให้ 17 Air เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในกลุ่มเดียวกันนะครับผม และนี่คือข้อมูลล่าสุดของ iPhone 17 Air ณ สิงหาคม 2025 นะครับผม iPhone 17 Air จะใช้หน้าจอแบบ OLED ขนาด 6.6 นิ้วนะผม refresh rate 120 Hz นะผม แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ ProMotion นะ ซึ่งหน้าจอนี้นะ จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็แข็งทนทานกว่าเดิมด้วยนะ ตัว CPU นะครับผม ชิปเซ็ต Apple A19 นะ ตัวเครื่องบาง 5.5 มิลลิเมตรน้ำหนัก 145 กรัมนะผม ตัวนี้ได้ RAM 12 GB นะ โมเด็ม Apple C1 นะผม ซึ่งจะทำให้เครื่องประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นนะผม และที่สำคัญเลยนะ iPhone 17 Air นะ จะไม่มีช่องใส่ซิมนะผม ตัวนี้จะใช้เป็น eSIM เท่านั้นนะผม ไม่มีช่องใส่ซิมการ์ดแล้วนะ ส่วนสเปคเรื่องกล้องนะผม iPhone 17 Air จะเป็นกล้องหลังเดี่ยวนะผม ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะผม เป็น Fusion Camera นะ กล้องหน้าความละเอียด 24 ล้านพิกเซลนะผม อัปเกรดนะผม จาก 16 Plus เนี่ย จะเป็นความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะผม iPhone 17 Air รองรับ Apple Intelligence นะครับผมแน่นอนนะผม รองรับ Wi-Fi 7 นะผม ลำโพงมีลำโพงแค่ตัวเดียวนะ อยู่ด้านบนตัวเครื่องนะผม ด้านล่างไม่มีนะผม แล้วก็รองรับปุ่ม Action Button นะผม รุ่นนี้จะใช้แบตเตอรี่แบบซิลิคอนนะผม ความหนาแน่นสูง ความจุ 2,900 มิลลิแอมป์นะผม ถึงแบตจะมีความจุน้อยแต่เป็นแบบความหนาแน่นสูงจะสามารถใช้งานได้ทนทาน แล้วก็มีอายุการใช้งานยาวนานมากขึ้นนะครับผม รองรับการชาร์จเร็วแบบเสียบสายอยู่ที่ 35 วัตต์นะผม แล้วก็รองรับ MagSafe ด้วยนะผม ฟังมาถึงตอนนี้เพื่อนๆก็คงอยากรู้ใช่ไหมครับผมว่า iPhone 17 Air เนี่ยเขาจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่นะผม ซึ่งทางสื่อคาดการณ์กันว่า iPhone 17 Air เนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 899 เหรียญ US ดอลลาร์นะผมหรือประมาณ 30,000 บาทนะผม แต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะผมราคาจริงก็ต้องรอ Apple เปิดตัวนะผมประมาณปลายเดือนกันยายนนี้นะผมและถ้ามีข่าวสารอะไรอื่นเพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับ iPhone 17 Air หรือ iPhone รุ่นอื่นผมก็จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งนะและถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับขอบคุณครับ